ตั้งแต่เมื่อกี้ทำไม่สำเร็จเลย ระวังอย่าทำเฉยฝึกไม่รอบคอบซะเลย
ดูอะไรดูตูอะไร
ผมรู้สึกถึงจักราของเก้าหางนะสิ คนที่มีจักราเก้าหางนอกจากผมแล้ว ก็ไม่น่าจะมีนี่
เจ้านารุโตะเริ่มเอะใจแล้วสินะ คนอื่นที่มีจักระเก้าหางอีกแล้วก็มีแต่พี่น้องคินกินเท่านั้น แล้วถ้าเป็นจริง แสดงว่าฟื้นด้วยวิชาของโอโรจิมารุแล้วสิ แต่ว่านะ การที่ตรวจจับจักระจากในห้องนี้ได้แบบนี้โกหกอย่างที่ผ่านมาคงไม่ได้ผลจะเอายังไงดีล่ะบิ
เอาเอาอะไร
ถามมาได้ นี่นายตั้งใจฟังแผนการหรือเปล่าเนี่ย ห้ามให้นารุโตะออกไปข้างนอกไง
ฝากด้วยแล้วกันนะคุณแปดคิดไปเองสินะ ที่นี่ถูกสกัดจากเกราะไม่ข้างในออกและข้างนอกเข้าเก้าหางก็อยู่ในตัวของนายนี่ไงล่ะ
ห้องน้ำไปทางไหน
เอาไปข้างนอกอยู่ทางซ้ายของทางเข้าอ๋ออ๋อ
เจ้าบ้าจะให้นารุโตะออกข้างนอกงั้นเหรอตามไปเร็ว
แจ้งศูนย์บัญชาการ
อะไรนะ ก้าวหางกำลังออกไปข้างนอกอย่างนั้นนะ แล้วเจ้าบีมัวทำอะไรอยู่เนี่ย
แต่เดิมแล้วท่านบีก็ไม่ค่อยจะตั้งใจฟังเรื่องเราเท่าไหร่ แต่ว่าเรามีทางรับมือค่ะท่านซึนาเดะค่ะขอคำสั่งด้วยค่ะ อืม
หยุดก่อนนารุโตะนารุโตะ โทษนะแต่ฉันให้นายออกไปไม่ได้ กลับเข้าห้องไปซะดีๆเถอะ
ทำไมเฝ้ากันแน่นหนาแบบนี้ แสดงว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลย
กลับเข้าไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน
เอ๊ะทำไมพ่อของชิโนะถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้แล้ว ทำไมต้องมาเฝ้าผมด้วย
คุณชิบิ ผมคุยเองครับ
ฮะ ทำไม อาจารย์อิรุกะมาอยู่ที่เกาะนี้ล่ะ
มีภารกิจเพิ่มที่เกาะนี้น่ะ ก็เลยมาเป็นหน่วยเสริมเฉยๆ เพราะว่าเกาะนี้ค่อนข้างอันตรายน่ะ
ถ้างั้นน่ะทำไมไม่ให้ออกไปข้างนอกแล้ว
พอดีตอนนี้มีสิ่งมีชีวิตปริศนาออกมา และเราต้องทำการตรวจสอบก่อน
แต่ว่าผมน่ะรู้สึกถึงจักราเก้าหาง มันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
อยู่ในห้องที่สกัดจักราเอาไว้ แต่ยังสัมผัสจักราของคินคาคุกินคาคุได้ ถ้าปล่อยออกไปแย่แน่ ยังไงก็ต้องหยุดเอาไว้
ดำดำยังขึ้นมาด
ฝึกเตือนให้ดีๆนะอิรุกะ
อ๋อ ใช่แล้ว ดูเหมือนมันจะมีจักระของเก้าหางด้วยนะ นอกจากเก้าหางแล้วเนี่ย ดูเหมือนจะมีตัวแบบนั้นอยู่ที่นี่ด้วยแหละ ถ้าปล่อยให้นายออกไปแล้วก็มันจะร้องเรียกเก้าหางในตัวของนาย พากันอาละวาดแย่ไปใหญ่ เพราะฉะนั้นก็เลย อยากจะให้นายซ่อนตัวอยู่ในนี้ซะก่อนน่ะ
ที่หัวหน้ายามาโตะยังไม่กลับมาก็เพราะเรื่องนี้เหรอ
ใช่แล้ว
ำพี่โนพี่โน
ผมจะจัดการเอง ขอผม ไปดูด้วยตาตัวเองเถอะนะ
มึงบางอย่างมึงแก่
อยากให้นารูโตะออกไปข้างนอกเหรอ
โอ้ยบ่ได้ซ้อนเรื่องการนี้เลย เออ กินแล้วเหรอ เดี๋ยว แล้วก็
ฮะ นี่มัน อะไรกัน
ใช้โหมดเซียนตรวจจับสินะ
กินไหม
มาดาระเปิดฉากบุกมา
ทำไม
กินไหมเนี่ย
ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นล่ะ
เราเลิกโกหกกันดีกว่านะครับ
กินไหมเนี่ย
นารุโตะนะเขาไม่ได้โง่หรอก มาคุยกันตรงๆให้เขายอมรับความจริงจะดีกว่านะครับ
ทั้งที่เพื่อนสู้กันอย่างทรมาน ทำไมไม่ยอมบอกและเอาผมมาซ่อนแบบนี้ล่ะ
สงครามครั้งนี้เนี่ย เป็นสงครามเพื่อปกป้องนายยังไงล่ะ มาดาระโจมตีด้วยกำลังรบทั้งหมดที่มี เพื่อจะชิงเก้าหางในตัวนายกับแปดหางในตัวของคุณคิลเลอร์บีเอาไปให้ได้ในครั้งนี้ยังไงล่ะ ถ้าถูกชิงเก้าหางกับแปดหางได้แล้วก็วิชาของศัตรูจะสำเร็จได้เท่ากับโลกนี้ถึงคราวสิ้นสุด
เนาะ นี่ก่อนหน่อยป้าเห็นไหมนี่เป็นเจาะเรื่องของมือ
การปกป้องนายเอาไว้ ก็เท่ากับปกป้องอนาคตนี้และทุกคนเอาไว้ด้วย ทุกคนกำลังเสี่ยงชีวิตอยู่สู้เพื่อปกป้องนาย นารุโตะ นายต้องสู้กับตัวเอง นี่เป็นเวลาที่ต้องอดทน
สันติสุขที่แท้จริงมันไม่มีหรอกตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกต้องคำสาปนี้ความสงบสุข ไม่มีทางเกิด
ถ้างั้น ถ้างั้นฉันก็ จะถอนคำสาปนั่นเอง ถ้ามีคำว่าสันติสุขอยู่ฉันก็จะนำมันมาให้จงได้ จะไม่ยอมแพ้แน่ ไม่ว่าจะต้องเจอความเจ็บปวดแค่ไหนฉันก็จะเดินไป นั่นแหละคือนารุโตะ
สิ่งที่มากับสงครามก็คือ ความตายและความเจ็บปวดจากบาดแผล ถึงจะรู้ความหมายของความตาย ที่มีอยู่ก็ พบแต่ความเจ็บปวดและความแค้นที่ไม่รู้ว่าจะไประบายที่ไหน ตายเหมือนเศษขยะ ความแค้นที่ไม่จบสิ้นและความเจ็บปวดที่ไม่มีวันหาย นี่แหละคือสงคราม นารุโตะ จากนี้ต่อไปนายต้องเผชิญหน้าสู้ต่อไป ดูเหมือนหน้าที่ของฉันจะสิ้นสุดลงแล้ว นารุโตะ ถ้าเป็นนายของฉัน ทำได้แน่
นางาโตะสิ่งที่นายเคยพูดเอาไว้หมายถึงเรื่องนี้สินะ สงครามนี้เนี่ย ผมจะจัดการทั้งหมดคนเดียวเอง ทั้งความแค้น
เออ
ความเจ็บปวดทั้งหมด
เออ เออเออ
ผมจะรับทุกสิ่งเอาไว้คนเดียวเองมันเป็นหน้าที่ของผม
ไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยอย่างนั้นเหรอ
กินบ่นมปัง แดง
ในตัวนายน่ะมีเก้าหางอยู่นะ มันไม่ใช่ปัญหาของนายคนเดียวแล้วนารุโตะสำหรับฉันแล้วนายน่ะ
เอาเรื่องนี้
เอาตัวปกป้องคนเป็นปีศาจฆ่าพ่อแม่ไปเพื่ออะไร เจ้าปีศาจจิ้งจอกนั่นมันไม่มีทางไม่ใช้พลังหรอก
ไม่กินอยู่บ่ล่ะ
หมอนั่นไม่ได้เป็นอย่างที่นายคิดเอาไว้
อ่าถ้าปีศาจเก้าหางแล้วก็แต่ว่านารุโตะไม่ใช่ หมอนั่นน่ะ หมอนั่นเป็นนักเรียนที่เก่ง
อร่อยเหรอ เกลียด
ที่ฉันคนนี้ยอมรับเลยล่ะ มีความพยายาม มุ่งมั่น
ไอ้มูมัน
ถึงจะยังไม่เก่งกาจ ไม่ได้รับการยอมรับจากใคร
เดี๋ยว
แต่ว่าเขาก็รู้จักความพึกประมาณใจของคนอื่น
ไป หนูตังให้มูกินน้ำมันไป
ตอนนี้เขาไม่ใช่ปีศาจจิ้งจอก
เร็ว อร่อย
แต่ว่าเขาเนี่ย เป็นนินจาของโคโนฮะงาคุเระ ชื่ออุซุมากินารุโตะสำหรับฉันแล้วนายเป็น นักเรียนสำคัญคนหนึ่ง แล้วก็ ยังเหมือนน้องชายของฉันด้วย หัวหน้าของศัตรูมันทำทุกวิถีทางเพื่อจ้องเล่นงานนายอยู่ แล้วฉันจะปล่อยให้นายไป ที่อันตรายแบบนั้นคนเดียวได้ยังไงกันล่ะ อีกอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างเอาไว้คนเดียวแบบนั้นหรอกนะ
แต่ผมตอนเนี้ยไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เอ๊ะกินที่ไหนล่ะเบิ้งเบิ้ง
ผมแข็งแกร่งขึ้น
สินั่งอันนั้นสินั่งทางไหนอย่างแจน จะกินบ่ขนมปังอ่ะ มึงไปอัน เฮ็ดให้มึงกินไป
กินอยู่อ่ะ
ยังสิกินบ่
กินเยอะ
ฮะกินที่ไรกินเลยนี่ ลาดเอาเลยว่ามันจอหูใหญ่ปะโถง กูละสองแผ่นสามแผ่นกินโลด
แต่ใส่ไม่เป็นไร โอ้ ได้
กินจนอิ่ม
ได้เป็นคนแบบ
โอ้โอ้
เอา
โอ้โอ้
ใส่เลยปะ ยะ
อร่อยอ่ะ เผ็ด เผ็ด อันนี้เผ็ดหนูอ่ะมากินตัวนี้ให้น้องตัวนั้น
ไม่ลอง
อืมตัวนั้น
ฉันหลานลองกินบ้าง
หนูกินมัน
ชิม
ไม่ได้แล้วเดี๋ยว น้ำ ลิ้นน้ำให้น้องนะ ลิ้น ลิ้นน้ำ
เรียนสิใส่หยังนมใส่หยัง
เป็นนสละ
ใส่นมข้นบ่ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เอา มันบ่ฮ้อน เอาน้ำให้น้องเนี่ย
สอนหยังอีก
ตอนหยัง
สอนทำไมใส่
นี่นี่ สอนอยู่ในนี่
ไม่หัน
นสละ
อันไหนนี่หนู ตับ
แล้วก็หลายกัน
มันเป็นตับด้วยนี่
เอาลองชิมดู
หัวใจ
สิเอาหลายๆอยู่
โอ้ย
โมโห
ชิมเลยชิมเลย
ไม่ได้ใส่
ใช่อยู่โคตรแซ่บ แต่มันเหนียวมั้เอาหัวแล้วใส่กันไหน
เอาออกมาจริงๆ เอาอะไรสัมผัส อย่างนั้น โอ้ยอย่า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 เอาเท้าไป ไอ้แล้วกิน เมืองเมืองเมืองให้ไอ้กินน้ำเมือง
โอเค
หน่อยไหม
และคนที่ให้ผ้าคาดหน้าผากอันนั้น ก็คืออาจารย์อิรุกะนะ
โอ้มันไข่
เอาไหมนี่ อย่าเพิ่งปิดเปิดก่อน เปิดก่อน
ไม่ได้หรอก
ม่านพลังแค่นี้เนอะ
เคมุอิ บอกหน่วยผนึกที่อยู่ด้านหน้าว่านารุโตะกำลังมุ่งไปแล้ว
ทำไมกันล่ะ อาจารย์อิรุกะ ฮะนี่มัน
ท่านซึนาเดะมอบหมายภารกิจให้ฉันขัดขวางนายเอาไว้
โดด
ไม่ให้ออกไปจากคุโมะงาคุเระได้ ตั้งแต่ตอนนั้น ฉันเองก็ได้เตรียม เขียนจดหมายฉบับนี้เอาไว้เผื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เอา
อุตส่าห์ได้รับมอบหมายแล้วน่าสมเพชจริงๆแต่พอถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะได้มอบให้หรือเปล่า
ไม่ไง
แต่ยังไงฉันก็มีเรื่องที่อยากจะบอกนายเอาไว้ นายจะต้อง ปลอดภัยกลับมานะ สิ่งที่ฉันสามารถบอกกับนายที่หนีไปได้แล้ว มีเพียงคำเดียว ขอโทษนะนารุโตะ ฉันมันอ่อนแอ เสนอหน้าเป็นพี่ชาย แต่ก็ไม่เคยปกป้องนายเอาไว้ได้เลย
ไปซะแล้วเหรอเจ้าบ้านั่นเจ้าบ้องนั่น
นี่จะตามนารุโตะออกไปข้างนอกจริงๆเหรอ
ยังฝึกไม่เสร็จเลยเจ้าบ้านั่นเจ้าบ้องนั่น
ได้เจอกรงเล็บเหล็กของไรคังเงะแน่จะทำยังไง
ตอนตอนสู้จริงนั้นจะจำได้ง่ายกว่าเจ้าบ้านั่น
มาแล้วครับนารุโตะครับ
ถึงเวลาที่หน่วยผนึกของเราจะลงมือแล้ว เพื่องานนี้เราได้สร้างผนึกซับซ้อนพิเศษ ที่สร้างมาด้วยความยากลำบากแถบหลังเลือด แต่ผ่านไปได้ รายงานผลกับศูนย์บัญชาการได้อย่างเดียวว่าสกัดสำเร็จ
นี่มันอาลุงบี
ข้างหน้านั่นเป็นพันหนึ่งสองคนมาช่วยกันชึกชึก